ครับท่านผู้ชม คุณยายไปว่าโอ้ยผีพ่อมาบอกงวดนั่นบอก93ถือ2ตัวบ่สาใจ มาใหม่ครับผม มาใหม่ เอาขี้ถ่านไฟมาเขียนใส่ฝาเฮือน คือว่าเนาะครับผมเนาะผู้เฒ่าอายุ95ปี มันจะบ่มีดอกครับเป็นปากกามีดินสอครับผมเอาขี้ถ่านไฟเขียนใส่ฝาเฮือนให้เลย3ตัวจะจะบ่สะใจห้องบอกนำลุกลุกลุกเอาโชคใหญ่มาให้3ตัวจะจะครับผม แต่ว่าสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงใจพี่น้อง ไปฟังจากปากแม่ไปเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมกำลังต่างกองอยู่ผมแอดมินเฮาให้แม่ไปล่ำให้ฟัง <laughs> สวัสดีครับยายไปสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะยายไป
จ้า
ผู้น่าเตรียมมาได้ครับผมเหมาลอตเตอรี่เบิดแผงเลยว่าสันลอตเตอรี่กายมาเจ้าได้ก็บ่ได้โอ้ยเอาทุกเจ้าว่าแต่มีเลขตัวนี้ว่าสัน
แม่น
โอ้ยคักแสดงว่าฝันคักแม่นบอกคุณยายไปงวดนี้
ไว้พอแล้วบอกนี่ชีชี
โอ้ย
เจ็ดชีชี
7 ชีชีพ่อผีพ่อว่ามาหา
พอเลย
โอ้เอาพ่อเลยนี่หมายความว่าเพิ่นพ่อได้เสียชีวิตที่สัน
พอเสียแล้วแต่เพิ่นบอก
อ๋อก็ว่าผีพ่อแต่ตัวนอ
เออ เจ็ดชีชี
อ๋อครับผม7 ชีชีเอาผีพ่อเพิ่นมาว่าจังไดเอาบอกให้ฟังสักก่อนในเรื่องเล่า
เพิ่นนั่ นมาหาลูก
จังได ครับ
มาหาบ่เห็นนำให้พ่อแต่อีแยะ อีแยะก็เลย อันไปหาอีเอื้อยที่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็มาหาแม่อยู่นา ในเฮือนแม่อยู่หั่น เจ็ดที่บอกทั้งถามตู้เลย
โอ้ บอกเป็นตัวเลขเลย
เออ
ผีพอ
พอที่บอกเจ็ดที่
มาหาว่าสิมาหาแม่ไปบ่เห็นบ่
เออ
ก็เลยบอกว่าให้ไปนำหาอยู่เฮือนเป็นน้องหรือเป็นเอื้อยก็ซื้อแยก
ยายแย่น่ะน้อง
อ๋อยายแยกยายแจก
ยายแย่
ยายแยะโอ้ยายแยะเป็นน้อง
เป็นน้องแต่เพิ่นตาย
คุณยายไป เอาเพิ่นเสียแล้วบ่
เสียแล้ว
โอ้ก็ย้อนเพิ่นได้ไปหากันเนาะยายไปยังมีชีวิตอยู่เพิ่นก็เลยบ่ได้มาฮอดเนาะ
เออ เออ
เออเอา
อยู่แต่เอื้อยใหญ่ผู้เดียว
โอ้แล้วเอื้อยใหญ่ผู้เดียวคือแม่ไปนี่บ่แม่ไปนี่เป็นเอื้อยหมู่
เออ เอื้อยใหญ่
พอแล้วเสียโดนแล้วบ่อันแม่ไป
พ่อก็เสียรุ่นที่น้อลูก
ค่ะ
บัก95
เราอายุ95ปี
95 ปีแล้วหมดบุญ
โอ้ยเสียมาโดนนะที่สนี่เนาะ
เออ
อายุยืนอยู่เนาะคนเนาะ
4 ปี
ค่ะ
ค่ะ
4 ปีแล้ว 5 ปีนี่ล่ะ
อายุยืนได้ 95 95เนี่ยอายุยืนเด้
ยืนแห้งเนาะ
แม่น คน
อ้ายเพิ่นได้110
โอ้
อ้ายเพิ่นน่ะอยู่บ้านผักบุ้ง พ่อผักจุ่ม
ค่ะ
110 120 110หลายแห้งอยู่บ้านจันผักบุ้ง
เพิ่นมาถามหาแม่ไป
เพิ่นมาถามหาแม่
เพิ่นว่าสิมาหาแม่ไปแต่ว่าบ่เห็นแม่ไป
เพิ่นอยากบอกแม่
ผู้ใดสั่นบัดนี้บอกว่าให้ไปหา ยายอิหยังก็ล่ะ
ยายแย่เพิ่นบอก
ไปหายายแยะ
พุ่นอีไปอยู่หน้าเพิ่นว่า
โอ้
พ่อก็เลย พ่อก็เลยไป
เดี๋ยวให้พ่อเที่ยงเว้าเนี่ย พอผีพออันยายไปมาหายายไป แต่ว่าบ่เห็นยายไปมาเห็นแต่ยายแยะ
เออ เออ
ก็ยายแยะก็เลยว่าพูนแล้วเพิ่นอยู่หน้าพุ่นว่าจังซี่บ่
อยู่หน้า
โอ้ก็เลยนำไปหน้าพุ่น
นำอยู่หน้าแล้วเนี่ยอยู่กับพ่อเพิ่นก็นำเห็นดี
ไปเจอกันอยู่พุ่นเลย
ก็อยู่เฮียนที่ลูก744เพิ่นน่ะ เพิ่นเขียนในผาเฮือนในผาเฮือน
ได้ถามเพิ่นบ่
เพิ่นเขียนใส่ฝาเฮือน
ผาเฮือน
เทิงเขียนเทิงบอกจังซี่บ่
ปูนนะลูกหลาน เออ เลข7กับเลข4สองตัว
744เพิ่นเอาปากกาเอาเดี๋ยวเอาขีทานฝาเขียน
เอาขี้ทาน
โอ้ขีทานเขียนคนโบราณก็จะเป็นขีทานน่ะเนาะ
คนโบราณ
ค่ะ
ขีทานเขียน
เพิ่นวาจั่งซั้น นำหาลูกลูกก็บ่เห็น
744
นำหายายไป
เสียรางวัลใหญ่มาให้
ไว้ถือแท้แล้วบาด
โอ้แตกตึมแล้วครับผมรางวัลที่หนึ่งงวดนี้
ถือแล้วลูกหลาบัดงวดนี้
ค่ะ
ก็ย้อนผีพ่อมาหามาเขียนให้ฮอดเฮือนก็ย้อน
ถือเลย
มั่นใจเลย
ลอตเตอรี่มามองใด
ไว้มันใจจนซื้อลอตเตอรี่ นี่ใบหนึ่งใบอยู่เฮือนอีกสองใบ
พุ่นน่ะ
โอ
ว่าแต่พุทธล้อตเตอรี่แผงไหนกายมาบ่ได้ได้คันมี744นี่เหมาเบิด
เอาเบิดเออ
โอ
แม่เอาละสองใบนี่ใบสาม
้ มั่นใจแห้งเพราะว่าเคยเพิ่นเคยมาบอกยายไปบ่
ก็บอกแล้วจุดก่อนน่ะ บัก93น่ะ
บัก
ก็ถืออยู่ 93 เออ
โอ้93เนี่ยเพิ่นมาบอก
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นบอกนี่ จ้าตุให้วิทย์นี่วิทย์นี่เด้อ
พอเที่ยงเอากำมาไว้ล่ะครับผมบ่ได้อะซั่นยายไปสิก้มเบิ่งแต่ลอตเตอรี่อย่างเดียวเนาะเว้าน้ำพี่น้ำน้องเนาะ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่ไป
เพิ่นมักแฮงเนาะ
มากหลาย
มากแห้ง
ค่ะ
ว่าแต่ลอตเตอรี่ผ่านมานี่เหมาเบิดคันมี744
แม่นบ่แม่นบ่คุณยายเหมาเบิดเลยแม่นบ่มี 744นี่
744เนี่ยบ่ลูก ว้าย
กายบ่ได้เนาะ
สี่ใบเลยได้นี่
กายบ่ได้เนาะยายไปเนาะ
สี่ใบแล้ว
สี่ใบ
โอ
กายบ่ได้คันมี744นี่
้
เออ744เอาให้เรียบ
ค่ะ
ครับผม
ดอกนั้นบ่เอา
นี่เด้อครับผม744บอลจะฟ้าวจับ
บ่
ให้ FC เบิ่ง นี่
FC ก็อยากเห็น
เพิ่น
ถือกงวดนี้ถือแท้เลย
นี่3 6ตัวเลยครับผมเบิ่งเด้อครับผม หามีโชคใหญ่กับคุณยายไปเนาะ412744เอา412744ครับผม แคปหน้าจอไว้เบิ่ง
ผู้เฒ่าบอก
ผู้เฒ่าเนาะแม่เนาะ เพิ่นก็เคยมาให้โชคให้ลาภนำ
ไว้เพิ่นก็ให้เนาะ
แต่ว่างวดก่อนบ่สาใจเพิ่นให้แค่2ตัวแม่นบ่
เออ
ให้เข้า3 2ตัวบ่สาใจงวดนี้เลย
เออ
จัดรางวัลที่1เลย
แม่น
744จัดรางวัลที่1เลย
งวดนี้สิเอา
โอ้ยสาธุให้คุณยายไปถึงวันที่1ในแม่
สาธุเด้อ
พอเที่ยงสิมาขอดอกขอหอยคอยแขนน้ำดอก
ค่ะ ให้ผู้ค้าถือนี่เด้อ
มานั่งกินหมูน้ำจัก 2-3 มื้อก็เอาดอก
บ่ว่าแต่ต้องแต่มือแล้วลูกแม่ให้กินเต็มหา
อ้าว ก็สิ
7 ทีได้ลูกหลานงวด
ครับ ก็สิประมาณนี้เนาะเอา95มาใส่แอดมินเฮา
อายุพอ
โอ้อายุพอ95ปีห้าให้ FC เพิ่นถาม
แม่น
อ๋อแอดมินก็รอบคอบอยู่
พ่อน่ะ 95
อ้าวอาศัยเอาจงตัวนี้ละคุณยาย ได้ไปยกตัวนี้เลยให้พี่น้องเพิ่นได้แคปหน้าจอยเบิ่งเนาะครับผมเนาะถ้าท่านใดมาแค่3ตัวครับผม744 744ผีพอ เทิงเอาขี้ทานมาเขียนใส่ฝาเฮือนเทิงห้องบอกครับผมห้องบอกก็ห้องเขียนใส่ฝาเฮือนก็เขียนใส่ย่านคุณยายไปลืมเขียนใส่ไว้ให้แบบว่าให้จำเลย744คุณยายไปก็บ่จำโอ้บ่ลืมแล้วว่าแต่ลอตเตอรี่กลายมาผู้ใดก็สร้างก็มี 744เหมาเอาเบิด59มาแต่ใส่59อายุคุณพ่อยายไปเพิ่นเสียตอนเพิ่นอายุ59ปีครับผม
เออ ซื้อเลย
95
95ปีเนี่ยว่าเรื่องก็ได้เนาะโอ้ยแต่ว่า59อยู่เรื่อย95ปี แต่ว่าอย่าลืมนะครับผมท่านผู้ชมไปแล้วก็ต้องกลับมานำเนาะไม่น้อยเนาะเขาต้องเว่าอย่างสั้นไปแล้วกลับมานำแต่ว่าก็อย่าลืมคือเก่าครับเพราะเที่ยงจะบอกย้ำตลอดว่า6กับ9 9กับ6เป็นเลขตัวเดียวกันถ้าบ่เชื่อท่านผู้ชมลองหันหัวลงเมืองโลดครับว่าบ่เชื่อมันจะเป็น6ทันที ไผมัก95ให้ซื้อ6 5ไว้นำเด้อครับผมเด้อบ่หลายตัวดอกครับผมบ่หลายหางดอก744 95ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมคันใส่เบิ้งให้ไปหาเลาะเบิดทั้ง6ตัวนี่ก็คือสิบ่ได้คือแม่ไปเนาะพอแม่ไปเอาเบิดละแถวอันอำเภอเบญจลักษ์นี่ครับผมนี่เห็นบ่
เหมาเบิดแล้ว
412744 412744นี่รางวัลที่1เพิ่น ตัดให้เป็น744กับ95ก็จะว่าจะลืม9กับ6ตัวเดียวกันให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมถ้าท่านใดได้แล้วอันฉลากกินแบ่ง6ตัวตรงกับแม่ไปเนาะให้ถือรางวัลที่1ถือ เบิดสุใบครับผม
นะ
ถ้าท่านใดตัดเล่น744ให้ถือ3ตัวตรงๆนะครับผมเนาะ95หรือว่า65ให้เป็นเลขกลางมาจะมีเงินมีคำร่ำรวยเป็นเศรษฐีสุผู้สุคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาซอยขายครับผมสีเผิงน้องสร้างผู้ใดเนี่ยมึงจะเข้าเจ้าขายหูจักว่าเจ้าของขายของบ่ดี
จ้า มีเสน่ห์นั่น
บูซ่าไปใส่เบิ้งครับผมได้เป็นแล้วขายของดีดีผู้ใดอยากได้ไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณแม่ไปครับขอบคุณครับ
ขายของดีจ้ะ
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา